วันนี้จะทำกับดักผีเสื้อกลางคืนเพิ่มนะครับ หลังจากที่ไปดูเมื่อเช้าไปดูเมื่อกี้ครับ เห็นติดอยู่ครับตัวหนึ่งครับ แสดงว่าพอได้ผลบ้างอยู่บ้างนะครับ ก็จะทำเพิ่มนะครับ ไปใส่ในแปลงอ้อยนะครับ เพราะว่า ที่ผ่านมาก็โดน ผีโดนหนอน เจาะอ้อยนะครับ ระบาดทำลายอย่างหนักเลยครับ อันนี้ก็จะทำเพิ่มครับ อันนี้ก็ <coughs> เจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะนำ กากน้ำตาลครับที่ผสมน้ำแล้วมาเทใส่ครับแล้วจะไปแขวนนะครับใน สวนอ้อยครับ นี่ครับ ทำเสร็จแล้วครับ เพิ่มอีกสามครับ ครับมาดู กับดักที่ทำไว้ดักผีเสื้อกลางคืนนะครับ ก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าเมื่อคืนมีฝนตกนะครับก็ รอดู พรุ่งนี้ครับเป็นยังไงนะครับอันนี้ ใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับแต่ก็ไม่ติดนะครับ ไปดูที่จุดอื่นก็ไม่ติดนะครับก็รอดูพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับว่าจะติดหรือเปล่าครับ อันนี้ดักผีเสื้อกลางคืนครับเพราะว่า เห็นบอกว่าเป็นหนอนที่จะมาเจาะ ต้นอ้อยครับเจาะต้นอ้อย ตอนนี้ต้นอ้อยก็เสียหายเยอะครับเป็นเสียไปเยอะเลยครับ ก็ลองดักดูอีกครับ เห็นคนอื่นเขาดักก็ติดเยอะครับอันนี้ลองทำดูก็ยังไม่ติดครับ ทำไมไม่มาก็ไม่รู้ครับอันนี้ก็เป็นส่วนผสมระหว่าง กากน้ำตาลครับกับผสมน้ำครึ่งต่อครึ่งครับก็ยังไม่ติดครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ดักผีเสื้อกลางคืนครับก็ยังไม่ติดครับ นี่ครับ เราดูพรุ่งนี้หนึ่งวันว่าจะติดหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ติดคงต้องหาทางแก้ไขนะครับเพราะว่า หนอนเจาะต้นอ้อยเสียหายเยอะครับ เสียไปเลยครับ ครับมาดูกับดักผีเสื้อกลางคืนนะครับก็ลอง อใส่กากน้ำตาลผสมน้ำนะครับมาแขวนไว้นะครับ ก็นี่ครับที่ติดครับ ติดน้อยครับไม่ทราบว่าปัญหาที่อะไรว่าจะลอง เปลี่ยน กากน้ำตาลดูครับไปซื้ออันนี้กากน้ำตาลเก็บไว้นานแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นปัญหาที่กากน้ำตาลหรือเปล่าครับแต่ก็มีกลิ่น แรงอยู่นะครับ แต่ไม่มีผีเสื้อมาติดนะครับติดน้อยมากครับ นี่ครับ จุดที่แขวนนะครับก็อยู่ ติดกับต้นอ้อยนะครับนี่ครับ ก็ไม่มีผีเสื้อมาแต่ว่าอ้อยโดน หนอนเจาะเสียหายเยอะก็บอกอีกจุดหนึ่งนะครับที่แขวนล่อผีเสื้อนะครับ แต่ก็ไม่มีมาติดนะครับ ไม่มีนะครับไม่มีผีเสื้อมาติดนะครับอันนี้ก็แปลงอ้อยเช่นเดียวกันครับ นี่ครับ เพราะว่าอ้อยโดน โดนหนอนเจาะไปเยอะครับ เหมือนต้นนี้ครับนี่ เสียหายนะโดนเจาะนะครับ ครับมาเช้ามาดูครับ นี่ครับ ติดครับผีเสื้อกลางคืนครับติดตัวหนึ่งครับ ก็ จะลองทำกับดักเพิ่มนะครับ ติดมาแค่ตัวเดียวเองครับเดี๋ยวจะทำเพิ่มนะครับ นี่ แสดงว่าพอใช้ได้ครับกับดักผีเสื้อกลางคืนครับ ก็ กับดักนะครับผีเสื้อกลางคืนครับ ก็ติดว่างอยู่ครับ นี่ ไว้ใน สวนอ้อยครับไว้ในสวนอ้อยจะทำเพิ่มอีกหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ผลครับกับดัก ผีเสื้อกลางคืนครับ ตัวนี้เป็นหนอนเจาะทำลายอ้อยโดยตรงเลยครับ ตอนนี้อ้อยกำลังงามอยู่ครับ คิดว่าไม่นานก็คงจะมา ไข่ใส่แล้วครับเนี่ย ตอนนี้ก็คงจะมาแล้วครับเนี่ยพอติดแล้วครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นการ ดัก ผีเสื้อกลางคืนครับเป็นวันที่สามนะครับ ดูแล้วก็ติดนะครับ ติดติดตัวใหม่ครับตัวเก่ารู้สึกว่าจะ จมไปแล้วนะครับ ตัวใหม่ครับ ติดนะครับ ติดทุกวันเลยครับ ก็ดีครับช่วยลด ก็ว่าอะไรตัวหนึ่ง ผีเสื้อกลางคืนหนึ่งตัวไข่ได้ถึงห้าร้อยฟองนะ ดู อันต่อมาครับ นี่ครับอันต่อมาก็ ก็ติดนะครับ อืมติดนะครับ นี่ติดผีเสื้อ ตัวใหญ่เลยครับสวยตัวสวยเลยครับ นี่ครับ สวยอันตรายครับ ผีเสื้อกลางคืนนี่ครับตัวนี้ชัดเลยครับ นี่ครับติดเมื่อคืนครับ โอ้โหนี่ถ้าถ้าไม่ได้ดักนี่ปล่อยให้ไข่ เท่าไหร่ครับตัวละห้าร้อยฟองครับ กินอ้อยเละเทะเลยครับแต่มันก็กินไปเละเทะแล้วครับ นี่ครับจนต้องทำดักนะครับ นี่อ้อยพวกนี้เสียหมดเลยครับนี่ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ดักใน สวนอ้อยนะครับ ครับหลายวันแล้วครับสี่วันห้าวันนะครับนี่ติด ไม่รู้ตัวอะไรบ้างครับ นี่ครับ ครับอีกกระป๋องหนึ่งครับติดเยอะเหมือนกันครับ นี่ครับ มีผีเสื้อด้วยนะครับดูเหมือนจะมีผีเสื้อด้วยครับ นี่ครับ ติดเยอะอยู่ครับ นี่พวกนี้ ถ้าไข่ใส่อ้อยนะครับโอ้โห เละเทะครับอ้อยไม่มีเหลือครับ